สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบาร์เบอร์ท่านผู้ชมที่สนใจที่จะเป็นช่างตัดผมนะครับวันนี้พบกับช่างวิจิตรเช่นเคยครับวันนี้นะครับได้ผมเส้นใหญ่เส้นแข็งนะครับมาฝากกันนะครับแล้วก็มีวิธีจัดการ ผมเส้นแข็งเวลาเราตัดไปนะครับมันชอบ ป่องออกมานะครับชอบพองออกมาด้านข้างนะครับเราจะจัดการยังไงนะครับวันนี้ช่างวิจิตร มีวิธีจัดการมาฝากเพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ เรามาทำงานกันเลยครับส่วนหน้าของใบหูทำให้กว้างนะครับก็ไถแนบตีนผมขึ้นไปนะครับเอาเลย มุมผมขึ้นไปนะครับทำส่วนหน้าให้กว้างอันนี้คือเปิดข้างนะครับรองทรงกลางนะครับส่วนหลังใบหูนะครับ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับตะแคงฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ให้ถูกผมแค่ครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับตะแคงสี่สิบห้าองศาออกมานะครับ ทำด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันครับด้านซ้ายก็ไถจากท้ายทอยขึ้นไปนะครับครึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนไปถึงหลังใบหูนะครับ จากนั้นเราก็มาเชื่อม ส่วนหน้าของใบหูมาใส่กันนะครับเป็นเปิดข้างเหมือนกันนะครับไถแนบตีนผมขึ้นไปเอาเลยมุมผมขึ้นไปนะครับ เป็นเปิดข้างรองทรงกลางนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็ทำเหมือนด้านขวานะครับคือเอาเลยมุมผมขึ้นไปนะครับ เจอผมเส้นใหญ่เส้นแข็งนะครับวันนี้เอามาฝากเพื่อนๆเลย จะเอาวิธีจัดการนะครับผมเส้นใหญ่ๆมาฝากกันนะครับ หลังจากที่ขึ้นกรอบทรงแล้วนะครับผมก็จะมาเก็บขอบนะครับ ไปตามรอยที่เราขึ้นกรอบทรงไว้เลยนะครับโดยใช้หวีเล็กทำงานนะครับ เพื่อนๆก็ลองนะครับเอาหวีเล็กลองดูนะครับเผื่อว่ามันง่ายนะครับ ถ้ามันยากหรือว่ายังไม่กล้าก็เอาหวีใหญ่นะครับ ความผิดพลาดมันจะน้อยลงนะครับ ก็เก็บขอบไปตามรอยที่เราขึ้นกรอบทรงไว้นะครับ เห็นไหมครับส่วนหน้าจะกว้างนะครับ ด้านหลังจะแคบแล้วด้านท้ายทอยนะครับก็ประมาณกลางใบหูนะครับเป็นรองทรงกลาง เปิดข้าง ก็ไล่ตามกรอบทรงที่เราขึ้นไว้เลยนะครับ เก็บขอบมาเลย ส่วนด้านท้ายทอยนะครับให้เรากลางใบหูเป็นเกณฑ์นะครับความสูงนะครับ สร้างกรอบทรงกลางใบหูแล้วก็มาเก็บท้ายทอยขึ้นไปเชื่อมกันเลย อ่าก็เชื่อมจากขวาไปซ้ายนะครับ จากกลางใบหูด้านขวาไปด้านซ้ายเท่ากันนะครับ ด้านข้างของเราก็เปิดไว้แล้วเราขึ้นกรอบทรงไว้แล้วนะครับก็เก็บขอบไป แค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่กำลัง ชมคลิปอยู่นะครับ ชมวิดีโออยู่ก็มีตัวหนังสือขึ้นมาให้ท่านแก้ไขด้วยการนะครับ แตะไปที่ตัวหนังสือเลยนะครับ มันจะมีฟันเฟืองตั้งค่านะครับ หรือไม่ก็เป็นสามจุดนะครับ ให้เราไปแตะตรงนั้นนะครับ พอแตะแล้วมันจะมีตัว C ขึ้นสองตัวนะครับ ให้เราไปแตะที่ตัว C สองตัวแล้วแก้ไขตรงนั้นเลยนะครับ ตัวหนังสือก็จะหายไปนะครับ ไม่ใช่เป็นที่ช่างนะครับ ก็ลองทำลองดูนะครับ พอตัวหนังสือขึ้นมาให้เราเอามือไปแตะที่ตัวหนังสือนะครับ แตะที่ตัวหนังสือก็จะมีฟันเฟืองขึ้นมาหรือไม่ก็ มีสามจุดนะครับ ให้เราไปแตะตรงนั้นแล้วก็มีตัว C ขึ้นมาสองตัวนะครับ ให้เราไปแตะที่ตัว C สองตัวแล้วแก้ไขตรงนั้นเลยครับ ตัวหนังสือก็จะหายไปนะครับ ส่วนตัดผมนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เหมือนกันครับ เก็บขอบไปเรื่อยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ผมไม่ได้เห็นเพราะว่ามัน ลืม หมุนกล้องตามนะครับ ไม่มีอะไรครับ มันก็เลยออกมาแบบนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เก็บขอบไปเรื่อยนะครับ เก็บขอบไปตามกรอบทรงแค่นั้นเองนะครับ ดูด้านขวาแล้วด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันครับ จะเอาวิธีจัดการผมแข็งๆนะครับ ที่มันป่องมันพองท่านใดที่มีปัญหานะครับ เพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ ตัดแล้วมันป่องมันพองมันชี้ออกมานะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวช่างวิจิตรจะทำให้ดูนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ มาฝากกันนะครับ อันนี้ก็ยกขึ้นซอยปลายผมธรรมดาครับ อ่า ตรงไหนมันพองนะครับ ให้เราทำอย่างนี้เลยนะครับ ตรงไหนมันพอง ซอยเฉพาะปลายที่มันพองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ทำช้าๆให้ดูเลย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จัดการผมป่องผมพองนะครับ มีหลากหลายวิธีครับเพื่อนๆเรานะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ท่านชอบ ของใครนะครับ มองว่าทำง่าย เราลองทำลองดูนะครับ ทำแล้วมันไม่ง่าย เราก็ทำอีกหลายๆวิธีนะครับ ที่เพื่อนๆร่วมอาชีพของเรามาแบ่งปันกันนะครับ การเรียนรู้นะครับ ไม่จบไม่สิ้นครับ เรียนเยอะรู้เยอะนะครับ ก็หลากหลายวิธีให้เพื่อนๆทำหลากหลายวิธีเลยนะครับ อันไหนที่มันเหมาะกับตัวเรานะครับ เราก็ทำแบบนั้นนะครับ อันนี้ผมก็เก็บผมตรงไหนที่มันพองนะครับ ก็จะใช้ปลายกรรไกรฟันปลานะครับ เก็บเฉพาะที่ เก็บเฉพาะตรงไหนที่มันพองมันชี้นะครับ แต่ว่าความชัดเจนก็จะน้อยไปหน่อยนะครับ คลิปหน้าจะแก้ตัวใหม่ อันนี้คือลืมหมุนกล้อง ไม่มีอะไรครับ อ่าซอยตรงปลายออก เห็นไหมครับ ตรงไหนมันพองนะครับ ให้เราทำอย่างนี้นะครับ ซอยเฉพาะปลายเห็นไหมครับ ซอยตรงปลายออกเลย สับเฉพาะตรงไหนที่มันป่องมันชี้มันพองมาตรงไหนที่ไม่ กลมกลืนกันนะครับ ให้เราซอยเฉพาะที่นะครับ ซอยปลายผม พอเราซอยแล้วมันจะเป็นบางๆนะครับ มันจะมายังไม่ตรงยังจะไม่เรียบร้อยนะครับ เราจะเอาปัตเตอร์เลียนมาเกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราซอยแล้วมันจะบางนะครับ พอบางแล้วเราค่อยเอาปัตเตอร์เลียนมาเกาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเรียบร้อยเลยนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปทำลองดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเก็บรายละเอียดตรงที่บางๆนะครับ พอเราซอยแล้วมันจะบางใช่ไหมครับ พอบางแล้วเราก็เอาปัตเตอร์เลียนมาเก็บเลย ผมจะไม่ชี้ไม่ดีดไม่งอนะครับ ไม่ป่องขึ้นมา ลองทำลองดูนะครับ อ่า ทำไปเลย ตรงไหนมันชี้มาเราก็ปัตเตอร์เลียนเกาออกเลยนะครับ เกาแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังไปใส่กระจกว่ามันยังมีอีกไหมนะครับ แล้วก็ ทำไปจนกว่ามันจะหมดนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ลองเอาไปทำลองดูนะครับ ท่านที่กำลังเรียนตัดผมหรือว่าท่านที่ เรียนตัดผมจบใหม่ๆนะครับ เราซอยให้บางแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนมาเกาออกนะครับ มันก็จบแล้วนะครับ อันนี้เป็นเปิดข้างรองทรงนะครับ วิธีตัดผมไม่ยากครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็เอาวิธีทำที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมอาชีพของเรานะครับ ก็มาฝาก เพื่อนๆลองดูนะครับ เอามาฝากกันนะครับ ให้เพื่อนๆเราไปลองทำลองดูเผื่อว่ามันง่ายนะครับ ถ้ายากเราก็เปลี่ยนวิธีทำนะครับ เปิดข้างรองทรงนะครับ เปิดข้างรองทรงกลางง่ายๆ สไตล์ช่างวิจิตรจบออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ หลังจากจบคลิปนี้เราก็จะลาท่านผู้ชมไปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ